ที่รัก ที่รักดูมือถือหน่อยสิ
อะไรดูทีวีอยู่
ดูมือถือหน่อย สุขสันต์วันครบรอบ5 ปีของเรานะ ที่รักอยากได้อะไรที่รักก็ซื้อเลยนะ
เงินแค่นี้จะไปพอซื้ออะไรกระเป๋าใบเดียวยังซื้อไม่ได้เลยแฟนเพื่อนฉันนะผู้ชายเขาซื้อกระเป๋าเป็นหมื่นๆให้เลยนะ
ที่รัก ฐานะตอนนี้พี่เป็นยังไงที่รักก็รู้ ไว้พี่มีที่รักอยากได้อะไรพี่ซื้อให้หมดเลยนะ
ตอนนี้พี่ยังงกขนาดนี้เลยอะอนาคตหนูจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ ถือว่าหนูโชคไม่ดีแล้วกันที่มาเจอคนแบบพี่อะ ฝนจะตกแล้วอ่ะ กลับนี้วะ
เชอนี่ฝนก็ใกล้จะตกละผมกลัวคุณโดนฝนอ่ะไปกลับบ้านกัน
เดี๋ยวก่อนเอาร่มมา เพื่อนฉันก็ไม่ได้เอาร่มมาเหมือนกันเดี๋ยวฉันกับเพื่อนน่ะกลับก่อนนะพี่ก็หาทางกลับเองแล้วกัน
เชอ คุณเอาเงินตั้ง30,000ไปซื้ออะไรอ่ะ แล้วค่าเช่าบ้านเดือนนี้จะทำไง
ก็แม่ฉันมาเที่ยว2-3 วันน่ะฉันก็เลยเอาเงินให้แม่ใช้หน่อย แล้วก็ซื้อเสื้อผ้าให้แม่2-3 ชุด ทำไมพี่มีอะไรหรอ
เปล่า คือ พี่แค่คิดว่า
คิดว่าอะไร คิดว่าฉันใช้เงินเยอะไปหรอ หรือคิดว่าแม่ฉันไม่ควรจะใส่เสื้อผ้าดีๆ แบบนี้ใช่ไหม
อืม ไม่ใช่ ที่รักมีความสุขพี่ก็พอละ ทุกครั้งที่ทะเลาะกันนิดๆหน่อยๆทำไมคุณต้องหนีออกจากบ้านด้วย แล้วคุณบล็อกเฟซบล็อกไลน์ผม ผมเป็นห่วงคุณนะรู้ไหม
แล้วพี่จะมาขึ้นเสียงใส่หนูทำไม ไม่ใช่เป็นเพราะพี่หรอที่ทำให้หนูโกรธไม่งั้นเรื่องแบบนี้ก็ไม่เกิดขึ้นหรอก
พี่ติดธุระ พี่กลับบ้านสายแค่10 นาทีเองทำไมคุณต้องทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ด้วยอ่ะ
มันไม่ใช่เรื่องของ10 นาทีนะแต่พี่ไม่เคยเห็นหนูอยู่ในสายตาพี่เลยอะ หนูไม่กลับพี่กลับไปเลย
นี่เชอ ฉันถามแกหน่อยสิ สมัยนี้ยังมีรักแท้อยู่เหรอ ดูแฟนฉันสิ เช้าก็ออกไปทำงาน เย็นก็ทำโออีก ไม่มีเวลาให้ฉันเลยอะ น่าเบื่อมาก ฉันแค่บ่นไปไม่กี่คำ ยังไม่พอใจฉันอีก เวลาฉันไม่สบาย ยังไม่มาดูแลฉันเลย
นั่นมันเป็นเพราะว่าเธออ่ะคุมแฟนไม่อยู่ ไม่เหมือนแฟนฉัน สั่งให้ทำอะไรก็ทำหมด ขอแค่ฉันเอ่ยปาก
ผู้ชายแบบนี้ยังมีด้วยเหรอ ฉันไม่เชื่อ
งั้น ลองมาพนันกันไหม ถ้าวันนี้เธอชนะ ฉันเป็นคนจ่ายเอง แต่ถ้าเธอแพ้ เธอต้องเป็นคนจ่าย
ได้ ฉันไม่เคยกลัวใครอยู่แล้ว ได้
ก็โลโก้ของเรานะครับผมก็จะขึ้นต้นด้วย PBT ก็จะเป็นตัว T แล้ว B แล้วก็ T ตรงนี้เราขีดเส้นใต้สองตัวครับผม เดี๋ยวผมขอรับโทรศัพท์แป๊บนึงนะครับ ฮัลโหลที่รักว่าไง
พี่เชน ตอนนี้หนูสั่งให้พี่มาหาหนูที่ร้านกาแฟด่วนเลยนะ ตอนนี้ เดี๋ยวนี้
ที่รักมีเรื่องด่วนอะไรหรือเปล่า กลับบ้านค่อยคุยได้ไหม พอดีตอนนี้พี่คุยธุระอยู่อะไปไม่ได้
ถ้าพี่ไม่มาหาหนูตอนนี้อ่ะ เราก็เลิกกันไปเลย
ฮัลโหล ฮัลโหล พอดีว่าผมมีธุระด่วนที่ต้องไปทำครับ เรื่องสัญญาค่อยมาคุยทีหลังได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
ต้องขอโทษด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
แกคอยดูนะ แกแพ้แน่รอบนี้อ่ะ เรื่องอาหงอ่ะอย่าไปเล่าให้ใครฟังล่ะ
นี่เชอ20 นาทีแล้วนะ สงสัยอาหารมื้อนี้ เธอต้องเป็นคนเลี้ยงฉันแล้วแหละ
10 9 8 7 6 5 4 3 2
เชอ เกิดเรื่องอะไรหรือเปล่า
พี่เชน จากที่ทำงานมาร้านเดินทางแค่20 นาที แต่พี่ใช้เวลาไป35 นาที หนูเคยบอกพี่กี่ครั้งแล้วเรื่องเวลา
ที่รัก พี่ขอโทษ พอดีพี่คุยงานอยู่อ่ะ พี่สายแค่15 นาทีเองนะ
พนันนี้ฉันแพ้แกแล้วแหละ เชอเธอนี่มันสุดยอดจริงๆ ฉันขอตัวไปจ่ายเงินก่อนนะ
เชอ นี่มันเรื่องอะไรกันอ่ะ
อ้อหนูกับโยกอ่ะพนันกันไว้ว่าถ้าหนูโทรหาพี่แล้วพี่มาเลยอ่ะ ดีนะที่พี่มา ไม่งั้นหนูขายขี้หน้าเพื่อนตายเลย อาหารมื้อนี้หนูก็ไม่ต้องจ่ายด้วยนะ
นี่เชอ ที่คุณเรียกผมมาด่วนเนี่ย เพื่อเอาเรื่องไร้สาระมาล้อเล่นกับผมเนี่ยนะ
อะไรคือเอาเรื่องไร้สาระมาล้อเล่น อ๋อ นี่คุณเห็นว่าเรื่องของฉันเป็นเรื่องไร้สาระใช่ไหม นี่มันเป็นเรื่องหน้าตาของฉันเลยนะ
เราเลิกกันเถอะ
อะไรนะ เดี๋ยวนี้คุณกล้าพูดคำว่าเลิกกับฉันแล้วเหรอ คุณลองพูดอีกครั้งดูสิ
เลิก รอเออก็เลิกเลิกกัน เชอ ที่พี่ดีกับเธอ ไม่ได้เป็นเพราะว่าเธอดีแค่ไหน ต่อให้เธอจะใช้วิธีต่างๆเพื่อมาเล่นกับความรู้สึกพี่ เรื่องนี้พี่ไม่ว่าอะไร แต่พี่ ไม่ใช่ของเล่นเธอ เราจบกัน
พี่เชน กลับมาเดี๋ยวนี้นะ